ให้เอสสรุปให้พี่กิ๊ฟฟังนิดนึงได้ไหมจากประสบการณ์ของเอสส่วนตัวนะตั้งแต่แบบตั้งแต่เอสประสบกับ คือคือเอสเคยบอกพี่ว่าเอสจะไม่สบายมาตั้งแต่เด็กๆชีวิตเอสจะเปลี่ยนตั้งแต่สิบห้าถูกไหมคะที่ให้สัมภาษณ์คราวที่แล้วว่าสิบห้าไม่สบายเป็นโรคมือจีบมือมือจีบแล้วมีอะไรอีกไหมคะมีอีกโรคนึง
ใช่ ครับ เป็น hyperventilation syndrome ฮะ
อืมค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราเอสก็ใช้การบำบัดด้วยสมาธิมาจนกระทั่งสิบแปดเนี่ยหายขาดเลย เสร็จแล้วเอสก็บอกพี่ว่าคือชีวิตของเอสน่ะณวันเนี้ยที่เอสกลับมาเป็นปกติได้แต่เอสไม่สามารถรู้ได้เลยว่าชีวิตของเอสมันจะพลัดพรากจากชีวิตนี้ไปเมื่อไหร่ถูกไหมจะตุยเมื่อไหร่คือโรคที่เอสเป็นมันพร้อมที่จะแบบ มันพร้อมที่จะจากไปได้ทุกเมื่อถูกไหมคะเอสเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
วันนี้เอสตกผลึกในชีวิตแล้วพี่อยากให้เอสได้แชร์บอกพวกเรานิดนึงว่าการที่เราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนะปัจจุบันนี้เราควรจะมีมุมมองในการดำเนินชีวิตยังไง เราที่ที่มันจะปลอดภัยในการเวียนเกิดเวียนตายของเราค่ะเอสค่ะ
ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อจะได้ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีฝันอยู่แล้วมีฝันมีความต้องการในชีวิต แต่ว่าถ้าฝันที่ต้องการแนวทางที่จะเดินไปถึงฝันไม่มีด้วยปัญญาก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเหตุผลที่บอกว่า ให้รีบหาวิธีมาสร้างปัญญาตัวเองให้เกิดเพราะไม่มีใครบนโลกนี้สามารถรับปากและให้คำมั่นสัญญาได้เลยว่าเราจะจากโลกนี้ไปเท่าไหร่ ข้อเสียของผมอีกอย่างหนึ่งผมเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายรายการแล้วผมมีห้องทำงาน ผมวางแผนตั้งแต่ปีผมเริ่มวางแผนปีสองพันห้าร้อย จำไม่ได้ว่าห้าร้อยห้าสิบแปดหรือห้าร้อยหกสิบแต่ผมวางแผนถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบกว่า
ค่ะ
ผมวางแผนล่วงหน้าไว้ยี่สิบปี ผมจะเจอผู้ใหญ่ดุตลอดว่าทำไมไม่รีบทำตามที่วางแผนผมไม่เอาผมยังวางแผนได้ไม่ดีพอผมยังไม่มั่นใจเดี๋ยวผมทำไปแล้วจะผิด เหมือนกับที่พูดเมื่อสักครู่เลยพี่ถามว่าเป้าหมายผมคืออะไรผมก็เริ่มเปลี่ยนแล้วว่าผมไม่รอแล้วผมจะรีบทำ คือถ้าอยากจะรอรอรอแล้วเดี๋ยวพร้อมค่อยทำพร้อมค่อยทำพร้อมค่อยทำแล้วเมื่อไหร่คือคำว่าพร้อม แล้วเมื่อถึงไอ้คำว่าพร้อมแล้วทำไปได้สักแป๊บหนึ่งดันต้องจากโลกนี้ไปโดยไม่ทราบสาเหตุ รู้ไหมครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเราติดอันดับของโลกเหมือนกันในการเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ อันดับที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้พูดผิดต้องขอโทษด้วยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นโดยไม่ควรไม่ใช่สิ่งที่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรประมาทซะดีกว่าไหมควรใช้ชีวิตโดยที่ ที่ตระหนักแล้วของของฝรั่งก็จะมีนะครับว่าขอบคุณที่วันนี้มีชีวิตขอบคุณที่เกิดมาของผมตั้งแต่มีการป่วยกับตัวเองเลยคือ เสี้ยววินาทีนี้ยังมีชีวิตอยู่ เสี้ยววินาทีที่หายใจเข้ายังมีชีวิตอยู่ ไอเสี้ยวหายใจออกก็ยังมีชีวิตอยู่อ๋อตอนนี้มีชีวิตอยู่อะคุยกับพี่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่าเหตุเกิดอย่างล่าสุดที่ผมออกข่าวให้ดูที่สนามแบดผมคุยกับเพื่อนที่ตีแบดด้วยกันที่ไปลองไปดูคลิปก็ได้ เสี้ยววิเครื่องกระตุ้นทำงานแล้วผมช็อกสั่นทั้งตัวแล้วร่วงไปเลย กี่วิเองประมาณสองวิเองอันนี้มันน่าจะเป็นและนี่คือ เครื่องทำงานเป็นครั้งแรกและอีกครั้งหนึ่งทำเป็นครั้งที่สองอันนั้นนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะไม่มีคลิปครั้งที่สองเพิ่งทำงานไปอีกที แต่ไอ้ครั้งแรกเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นเลยอันนี้ผมไปโพสต์ใน Instagram ผมด้วยว่า ทุกคนก็เห็นนี่ว่าอันนั้นแค่เสี้ยววิเลยจริงๆอยู่ดีเครื่องทำงานแล้วผมล่วงไปเลย วิสองวิเอง เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้เป็นสิ่งให้ทุกท่านได้คิดว่า ถ้ามีความฝันอะไรไว้ก็อยากจะให้รีบทำอย่าไปเลื่อนอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งใช่ไหมฮะคำคนไทยสมัยก่อนผัดวันประกันพรุ่ง แต่ไอ้คำที่บอกว่าอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งผมไม่ได้หมายความว่าผมจะส่งเสริมให้ทำโดยไม่มีปัญญานะครับ เพราะว่าถ้าไม่ผัดวันประกันพรุ่งแต่ทำโดยไม่มีปัญญาคุณก็เสียวันเสียเวลาเสียทุกอย่างไปโดยใช้เหตุเลยเพราะฉะนั้นก็กลับไปเหมือนเดิมควรจะมีปัญญาแล้วก็อย่าผัดวันประกันพรุ่งด้วยการมีปัญญา
ค่ะ สุดท้ายต้องใช้ปัญญาด้วย ต้องใช้ปัญญาในการใช้ชีวิตด้วย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราต้องจากไปเอสอาจจะ เอสเป็นคุณพ่อเนาะเอสอาจจะตอบคำถามนี้ได้ดีค่ะ ถ้าเราต้องจากไปแล้วเรายังห่วงลูกจะทำยังไง
ก็คงกลับมาเกิดมาอย่างที่ผมบอก <laughs> ที่เล่าไปตอนหน้านี้ที่ยกตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ที่ห่วง อันนี้ถามผมเลยถามว่าห่วงไหมตอนก่อนผมผมก็ห่วงมากห่วงจริงเฮ้ยแล้วทำยังไงผมถามภรรยาผมอันนี้อาจจะเคยให้สัมภาษณ์ไปรายการหนึ่งหรือเปล่า ก็ไม่นักข่าวมันก็ถามว่าภรรยารู้สึกยังไง ก่อนผมบวชผมถามภรรยาเลยว่าถ้าผมบวชแล้วจะโกรธไหม แล้วถ้าสมมุติว่าแล้วถ้าสมมติล่ะสมมติถ้าผมบวชยาวๆแล้วผมไม่สึกแล้วจะโกรธไหมจะบาปไหมจะเป็นอะไรไหม เขาถามผมกลับ ว่าจำได้ไหมว่าเอ็กเคยเล่าความฝันของเอ็กให้เขาฟัง บอกฮะความอันนั้นคือตอนจะออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆเลยนะฮะบอกคือความฝันอะไรแล้วเขาก็พูดว่าความฝันของคุณก็คือเป็นพระภิกษุไงความฝันของคุณที่คุณเคยเล่าให้ฟัง ผมก็อ้าว จำไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่านั่นคือความฝันของยู บอกอ้าวแล้วแล้วเขาบอกว่าถ้ายูอยากจะทำตามความฝันเขาพร้อมส่งเสริม เขาบอกเขาก็พร้อมส่งเสริมเพราะว่ายูจะได้มีความสุขไง ยูจะได้มีความสุข แต่ว่าโอเคอ่ะภรรยาเขาไม่ทุกข์แล้วลูกล่ะ
ลูกอะ
แล้วลูกล่ะอันนี้ผมก็มานั่งคิดนะฮะแล้วผมก็มานั่งคิดคิดถึงสุภาพบุรุษที่ดีที่สุดท่านหนึ่งคือพระพุทธองค์ เอ๊ะพระพุทธองค์มีภรรยาและลูกท่านออกมาเอ๊ะแล้วผมก็มานั่งคิดย้อนย้อนไปว่าเอ๊ะที่พระองค์เคยบอกว่าการให้ ทานที่ดีที่สุดคือการให้ธรรมนี่ ผมเชื่อว่าฆราวาสเราทุกคนเดี๋ยวนะฮะต้องขออนุญาตพูดขัดตัวเองนิดนึงที่ผมพูดไปผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมทำผิดหรือถูกหรือว่าสิ่งที่คนอื่นทำหรือคนที่เห็นกับผมจะผิดหรือถูกหรือใครผิดไม่มีใครผิดหรือถูกทั้งสิ้นกำลังพูดจากสิ่งที่ผมกำลังสะท้อนสิ่งที่ผมได้ศึกษามาประมาณหนึ่งนะฮะที่บอกว่าเอ๊ะแล้วพระพุทธองค์ออกไปแล้วก็การให้ทานที่สูงสุดพระองค์เคยบอกให้ทำ อ๋อ ใช่ใช่ผมก็มานั่งย้อนตัวเองสมมุติว่า เรามีเงิน มีเงินสักร้อยล้านพันล้านพระพุทธองค์ตอนนั้นมีผมไม่รู้เท่าไหร่นะฮะสมมติมีสักร้อยล้านพันล้านให้ลูกไปเลย เพราะว่าทุกคนคงอยากได้เงินไม่ทุกข์ แต่ถ้าสมมติให้ไปแล้วเขาใช้เงินไม่เป็นล่ะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวกล้าพูดเหมือนกันเพื่อนสนิทผมเลย เขารวยมาก รวยมาก ตอนนี้เขาค่อนข้างลำบากมากชีวิตเขา เพราะว่าอันนี้พูดอ๋อจะเป็นการเอ่อเดี๋ยวนินทาคนอื่นหรือเปล่า ยกตัวอย่างบุรุษท่านหนึ่งแล้วกัน คนคนหนึ่งพ่อแม่มีเงินมาก ตามใจสปอยลูก ลูกไม่เคยรู้วิธีในการใช้เงินนั้นเลย ทุกวันนี้ลูกลำบากเลย แล้วพ่อแม่เขาเสียไปแล้ว แต่คนที่หาเงินเป็นคือพ่อแม่ แต่พ่อแม่ตามใจลูกตลอด เคยสงสัยไหมฮะว่าทำไมคนจีนถึงเลี้ยงคนจีนที่รวยๆเลี้ยงลูกเหมือนคนจนหมดเลย บังคับให้ไปทำงานหมดเลย เพราะเขาวางแผนไว้แล้วว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ ตอนนั้นต้องให้ลูกดูแลตัวเองเป็น กลับมาที่เดิมที่ผมเล่าว่าพระพุทธองค์ผมก็นั่งคิดว่าอ๋อ พระองค์ต้องการให้สิ่งที่สูงที่สุดกับลูกพระองค์กับภรรยาพระองค์แน่เลยและกับครอบครัวจำได้ไหมครับพอพระองค์ตรัสรู้ทุกอย่างท่านกลับไปเทศ กลับไปเทศให้ครอบครัวท่านฟังก่อนเลย ให้มารดาท่านฟัง ให้บุตรท่านฟัง ให้ภรรยาท่านฟังให้ นี่ไง พระองค์มีปณิธานว่าต้องการให้สิ่งที่สูงสุด เพราะว่าให้เงินให้ปัจจัยทุกอย่างมันไม่เที่ยงเลย มันไม่มีอะไรจีรัง แต่พระองค์ต้องการให้สิ่งนี้ไป แล้วถ้าสมมติว่าครอบครัวท่านไม่ได้อยากอยากจะมาเป็นพระภิกษุหรือเป็นแม่ชีอะไรก็ตาม อยากไปทางโลก คุณก็จะเป็นคนที่เจริญมากทางโลก คุณก็จะเป็นคนที่มีปัญญา เพราะฉะนั้นคือท่านให้ปัญญาที่สูงสุด แล้วสิ่งที่พวกเขาได้รับคือได้รับปัญญาจากบุคคลที่มีปัญญาที่สูงสุด กลับมาที่ตัวผมเช่นกัน ผมก็รู้สึกว่าผมทุกข์จริงๆฮะที่ผมไม่กล้าบวชพอที่ก่อนจะบวชไม่ใช่ไม่กล้าบวชทุกข์เอ๊ะเราก็ยังไงนะ เราก็ยังมีอันนี้อยู่ทำยังไง แต่ว่าอันนี้เป็นคำถามที่ผมถามพระภิกษุวันนี้ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนเหมือนกัน เป็นคำถามที่ผมถูกถามแล้วผมถามพระภิกษุ ว่าเอ๊ะผมยังมีลูกอย่างเงี้ยครับมีภรรยาเขาไม่ได้ทุกข์เลย แต่ว่าถ้าลูกอ่ะซึ่งเขาก็แค่สามขวบแต่เขาก็ไม่ได้เพราะเขาก็ยังไม่รู้แหละเขาก็ยังไม่ทุกข์แต่คนที่ทุกข์กับตัวผมเอง แน่ๆเลย ท่านบอกว่าแล้วถ้ายังทุกข์อยู่จะบวชต่อทำไม ถ้ายังทุกข์อยู่ลองไปเคลียร์ปัญหาให้มันกระจ่างไหมแล้วผมก็มานั่งคิดโอ้โหใช่ เราห่างกับพระพุทธองค์แสนกับโอ้โหห่างมหาศาล ท่านไปตรงนั้นท่านตรัสรู้ใช่ท่านเอาสิ่งที่มีประโยชน์ไปได้ แต่เราอะเทียบได้ไม่ถึงเศษเสี้ยวอะไรเลยเราอยากจะให้สิ่งที่สูงสุดแก่ลูกอะ เรายังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเราจะไปให้ยังไงเพราะฉะนั้น ทางโลกเราก็ไม่ได้มีเท่าพระพุทธองค์เลยพระพุทธองค์ตอนนั้นเป็นพระเป็นเอ่อครอบครัวพระองค์คือเชื้อพระวงศ์หมดเลย ดูแลได้หมดมีปัจจัยมีทุกอย่างมีเงินหมดเลย เออเราก็ไม่ใช่นี่เออเราก็ยังต้องเออแล้วภาระทางโลกก็มีส่วนหนึ่ง อ๋อใช่เอาบ้านก็ยังมีต้องผ่อนอยู่นะเนี่ย ลืมหรือไงเนี่ยลืมคิดหรือไงผมถามตัวเองจริงๆนะฮะ ลืมหรือไงว่าบ้านต้องผ่อนลืมได้ยังไง <laughs> และถ้าเราบวชต่อแล้วใครจะมาดูแลต่อให้สมมติครอบครัวเขารับปาก ว่าถ้าบวชเขาจัดการให้ได้ ถามว่าผมมีความสุขไหม ก็คงไม่สุขเท่าไหร่ก็คงทุกข์ว่าอ่ะผมกำลังโยนทุกข์ของผมไปให้คนอื่นแล้วเนี่ย โอ้อันนี้ผมเพิ่งมาตระหนักจริงๆนะฮะตอนบวชเพิ่งมาตระหนัก ว่าโอ๊ยตายแล้วเราก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่เรายังค้างคาอยู่ในทักพบ บางคนก็บอกว่าเออยังมันยังมีสิ่งต้องค้างคาผมบอกก็ผมเป็นคนสร้างสิ่งนั้นเองผมจะไปโทษใครผมไปซื้อบ้านใหม่เองนี่ผมจะไปโทษใคร ผมมีลูกมีภรรยาเองผมจะไปโทษใคร จะไปโทษใครทำไมจะไปโทษใครก็จะโทษก็โทษตัวเองเนี่ยแหละก็คุณ ความฝันของคุณสูงสุดอย่างนี้แต่คุณดันลืมความฝันของคุณหรือเปล่าคุณดันไปเพิ่มอันนี้เองไปเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มจนจนผมได้มาดูตอนที่ผมบวชเนี่ยโอ้ตายแล้ว เรานี่ก็โง่เนาะ แล้วก็เพิ่มมาตั้งเออเราก็ไม่ได้ไปว่าคนอื่นฮะว่าตัวเองว่า หมายถึงโง่ในที่นี้หมายถึงว่าปัญญาทำไมน้อยจังเนาะทำในสิ่งที่ชอบในทางโลกจนไอ้จนในสิ่งที่ชอบทางโลกกำลังสิ่งที่เราขัด กำลังมาขัดสิ่งที่ผมชอบทางธรรม ไม่ได้บอกว่าทางโลกกับทางธรรมขัดกันนะครับเพราะพระองค์ไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยเพราะพระองค์บอกว่าทางธรรมก็มาใช้ในทางโลกได้แต่หมายถึงว่าตัวผมเองนี่แหละที่ผมเอากำลังไปสร้างทางสมมติอันนี้คือทางธรรมอันนี้คือทางโลก ผมกำลังไปปลูกทางโลกผมขนาดนี้ จนทางธรรมตามไม่ทันแล้วทำไมผมไม่ balance สมมติว่าต่อให้ผมไม่ได้บวชก็ได้เพราะสมัยพุทธกาลก็มีคนที่ไม่บวชที่สำเร็จ ทำไมผมลืม balance ผมลืม balance ไม่ใช่ว่าจังหวะแป๊บหนึ่งแล้วอยู่ดีผมเอาทางโลกผมมาทับอีกแล้วทางธรรมก็เลยเนี่ยครับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังพยายาม adapt กำลังพยายามนะตอนนี้ว่า จะทำในวิธีทางไหนคงจะมีคำตอบได้เชื่อว่าก็คงมีคำตอบว่ายังไง
ค่ะเป็นกำลังใจให้เอสนะคะ แล้วแล้วเอสทุกวันนี้เอสคิดไหมถ้าเกิดว่าวันหนึ่งต้องต้องจากลูกไปจะทำยังไงไม่ไม่ไม่ว่าจะจากแบบมีลมหายใจหรือไม่มีลมหายใจก็ตามเนาะเอสจะวางใจยังไงอยากให้เอสช่วยแชร์เรื่องนี้สักนิดนึงได้ไหม
สิ่งที่ผมคิดทุกขณะเพราะว่าไอ้โรคของผมมันแปลกคือถ้าอย่างของคนอื่นใช่ไหมฮะป่วยเต็มที่ก็เข้าโรงพยาบาลมีอาการถ้าไม่ใช่ไม่ได้มานับถึงอุบัติเหตุนะฮะ ป่วยเป็นคนไข้ติดเตียงที่โรงพยาบาลก็จะรู้แหละว่าอ่าคุณหมอใส่ยาเลยเดี๋ยวเสียชีวิตหรือว่าอย่างน้อยเขาก็รู้ตอนป่วยแล้วเขาไปนอนโรงพยาบาลของผมไม่ทราบได้ ไม่สามารถทราบได้เลย และสิ่งที่จะแชร์เป็นข้อคิดก็คือทุกวันนี้ที่ผมใช้ชีวิตคือ ผมขอบคุณเออวันนี้ วินาทีนี้เรายังมีชีวิตอยู่เออเรายังมีชีวิตอยู่อ๋อตอนนี้ยังหายใจ อ๋อตอนนี้ก็ยังหายใจเออยังหายใจ เออยังหายใจอยู่เออยังมีชีวิตอยู่เอาหัวใจยังเต้นปกติอยู่ผมก็มีนาฬิกามาดูอืมหัวใจเต้นปกติอืมดีก็ยังมีอะไรนี้จะใช้เวลานี้ทำอะไรดี เวลาจะมีมากมีน้อยก็ไม่รู้เลยอืมทำอะไรดีนะโอเคเดี๋ยวไปอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสต่อที่เราค้างไว้อีกเป็นหลายร้อยหน้าอืมพุทธวจนะอันนี้แล้วผมก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองด้วยฮะ คืออย่าไปกดดันตัวเองจนเครียดอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียผมสมัยก่อนยังไงก็ต้องอ่านให้จบในวันนั้นต้องอ่านให้จบทั้งที่เล่มหนึ่งมันยากมากแล้วคือพระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลียากมากอ่านเสร็จต้องแปลยังไงก็ต้องให้จบ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมอ่านสองหน้าโอเคพักไปเดินจงกรมแล้วกันไม่เอาไม่อ่านต่อรู้สึกก็พออ่านรู้สึกก็สบายใจ กลายเป็นว่าสิ่งนั้นทำให้ผมมีความจำในสิ่งที่อ่านได้เยอะมากกว่าการอ่านทีเดียวจบในวันเดียวเพราะมันเยอะจัดจนสมองรับไม่ไหวแต่อ่านแค่หน้าครึ่งเออ ประโยชน์เกิดกันกว่าเยอะเกิดเยอะกว่ากันมากๆเลยก็เลยทำให้แบบว่าตอนนี้ในชีวิตของผมทุกทุกเสี้ยววิเลยฮะผมก็จะแบบว่าอืมยังยังมีลมหายใจอยู่ไอสิ่งที่ตั้งปณิธานก็ทำไว้เออยังมีลมหายใจอยู่ รู้สึกขอบคุณตัวเองขอบคุณขอบคุณร่างกายอันนี้ขอโทษทีครับที่พูดยาวขอขยายหน่อย ผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเชื่อในเรื่องภพชาติหรือเรื่องอะไรก็ตามใช่ไหมจิตของเรากับกายเราก็กายเราก็ไม่ใช่ของเรา พระองค์บอกกายเราก็ไม่ใช่ของเรากายนี้ก็ไม่ใช่ของเราผมก็จะมาขอบคุณในร่างกายนี้ทุกวันเออขอบคุณนะที่ให้ผมพักอาศัยนะอืมขอโทษนะที่ผมดูแลคุณได้ไม่ดีจริงๆ <laughs> อันนี้ผมพีคุณอย่างนี้ ขอโทษนะที่ผมไม่สามารถดูแลคุณได้ดีผมดูแลก็ได้ประมาณนี้จะผมจะดูแลคุณอย่างเต็มที่นะขอบคุณมากเลยที่ร่างกายนี้ยอมให้ผมมาอยู่กับคุณนะก็ไม่รู้จะอยู่ด้วยกันนานขนาดไหนแต่จะอยู่ต่อแต่จะอยู่แต่ในแต่ในเมื่อการจะอยู่ด้วยกันเนี่ยผมจะทำอย่างเต็มที่ที่จะดูแลคุณได้ในร่างกายร่างกายของผมเนี่ยผมจะดูแลคุณอย่างเต็มที่อันนี้มีพูดกับตัวเองนะมีพูด
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราเรายังไม่ต้องไปกังวลเนาะว่าเราจะต้องจากเขาไปเมื่อไหร่ เราทำณปัจจุบันที่เรายังมีลมหายใจอยู่
ปัจจุบัน เพราะยังไง
ไม่มี เต็มที่
เพราะยังไงเราก็ต้องจาก อันนี้คือเพราะฉะนั้นอย่ากังวลเลยครับกังวลดีกว่าว่าจะไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำก่อนที่จะจากตอนที่จากเนี่ยฮะ ควรจะกังวลที่ไม่ได้ทำสิ่งที่ทำตอนที่จากและเชื่อว่าจะเหมือนย้อนกลับไปที่ผมเล่าเดี๋ยวก็กลับมา เป็นอะไรก็ไม่รู้มาตามไอ้สิ่งที่เราต้องการทำก่อนตอนที่เราจากไปก่อนที่เราจากเงี้ย
แล้วก็อันนี้อีกคำถามหนึ่งนะคะเอสค่ะเดี๋ยวอาจจะรบกวนเป็นคำถามสุดท้ายแล้วพอจะจะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอสจะได้กลับบ้านนะคะแฟน
ก็ใช้ได้เลยครับ
แฟนเสียทุกข์มากไม่หายทุกข์สักทีแฟนเสีย
อะไรนะฮะ อ๋อแฟนเขาเสีย
แฟน แฟนเสียไปทุกข์มากทำยังไงดีคะ
ขอยกตัวอย่างของผม คือพอผม ป่วยที่เคยเล่าว่าความจำหายใช่ไหมฮะ และไอ้เรื่องต่างๆที่คนเคยย้อนให้ฟังนะผมจะบอกว่าโชคดีอะใช่อันนี้โชคดีจริงเพราะเรื่องในอดีตที่ถูกจำไม่ได้เลย ลืมหมดเลย ลืมหมดเลยทุกเรื่องลืมหมดเลยก็เลยบอกเฮ้ย แต่คนอื่นที่เขายังมีสุขภาพดีเหมือนผม เออเขาทุกข์กว่าผมนี่แถมเขายังมาจำเรื่องของผมแทนที่ตัวผมด้วยแต่ว่าทุกข์ไม่เท่ากัน ย้อนกลับไปที่บอกว่าแฟนเขาเสียเขาจะเขารู้สึกเสียใจมากเลยเหมือนรอบที่แล้วเคยจะยกตัวอย่างมั้งครับว่า ผมเชื่อว่าท่านที่ถามมาว่าแฟนเสียทุกวันนี้ยังทุกข์ถามว่าเชื่อว่า ผมเองเป็นผู้ฟังพี่เป็นผู้ฟังทุกคนที่กำลังฟังอยู่ ถามว่ามีใครที่ทุกข์เท่ากับพี่ไหมไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะมีใครทุกข์เท่าพี่นั่นหมายความว่าที่พี่กำลังทุกข์เพราะเขาคือแฟนของพี่ใช่ไหม ไอ้คำว่าสามคำสั้นๆว่าขอไข่ออ่างงองวยคำว่าของเนี่ยแหละฮะ ของฉันแฟนของฉันตัวของฉันบ้านของฉันรถของฉัน ไอ้คำว่าของฉันเนี่ยแหละที่เป็นตัวกิเลสมหาศาลที่ทำให้เราติดเหลือเกิน มันก็เลยย้อนกลับไปที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลยที่ผมบอกว่าผมขอบคุณนะที่ให้ผมมาอาศัยอยู่นะในร่างนี้นะในร่างนี้เพราะฉะนั้นลองกลับไปย้อนคิดตรงนี้อยากให้พี่ลองไปย้อนใช้ว่าลองดูตัวเองแล้วทุกคนอาจจะงงว่าตัวเราไม่ใช่ของเราลองพี่ลองดูว่า เอ๊ะพูดอะไรบอกตัวเราไม่ใช่ของเรา พี่ลองวันไหนที่พี่ปวดท้องแล้วพี่สั่งได้ไหมครับว่าหยุดปวดท้องเดี๋ยวนี้ ถ้าพี่ทำได้บอกผมด้วยนะครับวิธีทำทำยังไงผมอยากจะรู้เหมือนกันผมปวดปัสสาวะบ่อยปวดท้องปัสสาวะง่ายปวดผมเข้าปัสสาวะวันละแปดรอบนะครับเพิ่งไปถามหมอว่าอ๋อปกติเพราะคุณดื่มน้ำเยอะ ปวดไม่ได้ผมต้องซื้อที่ปัสสาวะฉุกเฉินไว้ในรถ โอ้ยสั่งสั่งยังไงมันก็ไม่หยุด สั่งก็ไม่หยุดเออใช่เนาะกายนี่ยังไม่ใช่ของเราเลยอะ สั่งสั่งยังไงก็ไม่หยุดปวดหัวอืมจงปวดหยุดปวดหัวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ พูดไปเมื่อสักครู่ตาของพี่กระพริบเขาก็กระพริบของเขาเองเนาะเขาก็ไปของเขาเองพูดมาอีกทีนิ้วพี่เขาก็เด้งของเขาเองด้วยอะไรผมก็ไม่รู้ เขาก็ไปของเขาเองผมพูดคอหัวผมมันก็ส่ายของเขาเอง ก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นลองให้พี่พี่พี่ถามคำถามเมื่อสักครู่ลองคิดย้อนในทุกวันเราหมายถึงลองสังเกตกายตัวเองฮะ ก่อนว่านอกจากว่ากายกายก็ไม่ใช่ของเรากายนี้ไม่ใช่ของเราใจนี้ก็ยังไม่ใช่ของเราตัวไม่ใช่ของเรา ตานี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราไม่มีอะไรเป็นของเราไม่ใช่ของเราบ้านคือคือคิดลองคิดย้อนอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้สิ่งหนึ่งจะช่วยสร้างประโยชน์ให้พี่ได้ว่า แล้วเราจะไปยึดแฟนเรามาเป็นของเราเหรอเขาคือแฟนของเราเหรอ ในคำของทางโลกก็อาจจะรู้สึกว่าอย่างนั้นก็เขาเป็นแฟนของผมอะก็ใช่แต่ว่าตัวตัวของพี่ยังไม่ใช่ของพี่ตัวของผมยังไม่ใช่ของผมตัวทุกคนที่เราคุยกันไม่มีใครเป็นของ ไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยเพราะฉะนั้น ก็ลองมาคิดย้อนว่าเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าลองมาคิดย้อนได้บ่อยๆแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งเชื่อว่าจะช่วยเป็นประโยชน์ได้ว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราแล้วนอกจากจะไปนอกจากจะ เลิกยึดกับไอ้สิ่งที่บอกว่าแฟนเป็นของเราได้ก็จะเชื่อว่าพี่ก็จะเลิกยึดกับสิ่งที่เป็นบวกกับตัวพี่เองได้ด้วยแต่ก็เข้าใจนะครับเพราะว่าแฟนก็คือคนคนที่รัก เพราะคนที่รักก็คือ โอ้นี่พูดเดี๋ยวยาวเอาสั้นๆคือ สุขกับสุขกับสิ่งใดก็เตรียมทุกข์กับสิ่งนั้น สุขกับสิ่งใดก็เตรียมทุกข์กับสิ่งนั้นประมาณนี้ฮะ สุขกับสิ่งใดก็เตรียมทุกข์กับสิ่งนั้นเพราะว่าเรากำลังจะไปยึดกับไอ้สุขนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวและไอ้สุขนั้นจากไปก็เตรียมตัวตบมือต้อนรับต้อนรับความทุกข์ได้เลยเพราะเดี๋ยวทุกข์ก็จะตามมาประมาณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์เราก็ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่น
ใช่เลยครับใช่เลยไม่มีสิ่งใดที่ควรยึดมั่นถือมั่นเลยถูกต้องเลยครับสุขกับทุกข์สุขนี่เป็นตัวอันตรายมากทุกคนชอบยึดสุขแต่หารู้ไหมว่าไอ้สุขเป็นต้นเหตุของทุกข์ เหมือนแบบว่าเราแบบว่าชอบอยากได้เงินเยอะๆมีเงินเยอะๆอยากเงินเดือนขึ้น ไอ้เงินได้มาเท่านี้สุขทำงานดีเหลือเกินไม่เห็นขึ้นสักทีเลยไอ้เงินที่เคยสุขมันก็ได้เท่าเดิมจากที่เราสุขนี่แหละไอ้ปีหน้าทุกข์ซะงั้นเลย ปีหน้าทุกข์เลยทั้งทั้งที่เงินเดือนก็เท่าเดิมนะก็เท่ากับไอ้ตอนที่สุขแต่เปลี่ยนสมมุติว่าไอ้สามหมื่นบาทต่อเดือนเคยทำให้เราสุขแต่พอทำงานไปสามปีสามหมื่นนี่ทุกข์เพราะเราเงินเดือนไม่ขึ้นเอ้าไอ้สุขที่เคยสุขเปลี่ยนเป็นทุกข์เฉยเลย มันมีหลายอย่างนะในชีวิตลองไปสังเกตเชื่อว่าทุกคนก็จะเห็นว่าไอ้ความที่เราสุขที่เรายึดก็จะเป็นทุกข์หมดเลย
เพราะฉะนั้นเอสขาอยากให้เอสบอกวิธีการปล่อยวางสักนิดนึงได้ไหมคราวที่แล้วเอสพี่ถามเอสเรื่องปล่อยวางเอสก็ตอบง่ายๆเลยเอาแล้วพี่จะกำไว้ทำไมล่ะ พี่จะกำให้มันทุกข์ทำไมมีอะไรจะแนะนำเพิ่มไหมคะวันนี้นอกจากปล่อยวางกับไอ้สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วเนี่ยจะมีวิธีการปล่อยวางอะไรอีกไหม
ถ้าอย่างนั้นไอ้วิธีปล่อยวางที่ดีเป็นประโยชน์ก็คือขอย้อนกลับไปประโยคที่สนทนากันยาวๆว่าก็ให้เห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่ตัวเราของเรา อันนี้ฮะที่ทำให้ปล่อยวางได้เพราะว่าพอมัน สมมุติว่าทุกท่านเห็นสมมุติว่าเสื้อสูทผมขาด ระหว่างผมทุกข์ซึ่งผมว่าไม่ทุกข์เอาจริงๆก็คงทุกข์น้อยเสื้อสูทผมขาดกับทุกคนกำลังดูอยู่ทุกข์ทุกคนคงแค่ตกใจเอ้านั่งอยู่เฉยทำไมขาดได้ เพราะอันนี้คือเสื้อผมเสื้อที่ผมใส่แต่มันไม่ใช่เสื้อของพวกคุณ ทุกก็เลยย้อนกลับไปคำว่าไอ้ปล่อยวางแต่อันเนี้ยผมยกตัวอย่างอันเนี้ยมันก็ฟังดูง่ายเพราะก็ใช่นี่ก็คุณยกตัวอย่างในสิ่งที่ไม่ใช่ของฉันน่ะ แต่ก็คืออยากจะลองว่าให้เอาลองไปดูว่าแม้กระทั่งตัวนี้ก็ไม่ใช่ของผม เดี๋ยวใช้ไปสักพักถ้าตัวผมเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนทุกคนก็มีไซส์เปลี่ยนเพราะอันนี้คือไซส์ใหม่ที่ผมซื้อใหม่นะฮะเพราะของเก่าผมผอมหมดเพราะกล้ามผมหายหมดเลยอืม แม้กระทั่งสูทที่ผมชอบแพงแพงเคยซื้อมามีทั้งคนให้มาแล้วใส่ไม่ได้เลยเพราะหลวมหมด ใส่ไม่ได้เลยทุกวันนี้ต้องเสียเงินอีกที เพื่อมาซื้อของใหม่หมดเลย เพราะไอ้ของเก่าที่เคยสุขและชอบมากแล้วก็แพงใช้ไม่ได้เลย มือถือที่กำลังคุยกันอยู่ เป็นเครื่องใหม่ที่คุณแม่บุญธรรมให้มาเพราะเครื่องเก่าของผมสองเครื่องที่ยอมเสียเงินซื้อมาแพงเป็นความสุขที่ชอบมากเพราะว่าใช้ทำงาน ทุกวันนี้ผมใช้ไม่ได้เพราะเปิดจำรหัสมือถือไม่ได้ทั้งสองเครื่อง ทุกวันนี้ก็ยังจำไม่ได้แล้วมันปิดอัตโนมัติแล้วนอกจากว่ามือถือใช้ไม่ได้ ทุกอย่างในมือถือเขาจะบอกว่าเขาเปิดให้ได้แต่เขาต้อง delete ทิ้งทั้งหมดรูปภาพมือถือเมมผมก็เลยงั้นเก็บไว้แล้วกันเผื่อวันใดวันหนึ่งผมจำได้ สุขมหาศาลสุขมหาศาลสุขมหาศาล อ้าวนี่มันเกิดขึ้นกับตาเลยกับตัวผมเองหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากว่าจะมีสุขยังไงบ้านผมอยู่ไหนผมจำไม่ได้เลย ถ้าผมไม่มีญาติอยู่ผมก็ไม่รู้บ้านผมอยู่ไหนยอมซื้อบ้านหลังนี้เพราะเป็นความสุขชอบมากบ้านหลังนี้ ก็ยังจำไม่ได้เลยแต่ไอความแปลกความแปลกคือ และเพราะไอผมจำไม่ได้นี่แหละฮะ ผมเลยไม่ทุกข์ที่ผม จำไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นดีคือถ้าเป็นทุกคนที่เขายังจำได้ว่าเฮ้ยอันนี้มือถือฉันเดี๋ยวนะรหัสทำไมฉันลืมเอ้ยบ้านฉันอยู่ตรงนี้เป็น แต่ผมจำไม่ได้ มันก็เลยไม่ทุกข์มันก็เลยเออก็บ้านอ๋อมีบ้านอ๋อโอเคมีบ้านเออมันอยู่ไหนก็ก็จำไม่ได้จริงๆอะเนาะก็ก็ไม่รู้เอาบ้าน มีบ้านอันนี้เหรอมือถือก็จำไม่ได้หุ้นธนาคารถามว่าทุกแต่ไม่ที่บอกว่าไม่ทุกข์เลยไม่ใช่แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับทุกคนที่ยังมีความจำดีเทียบกับผมตอนป่วย ทุกผมอาจจะสักแค่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนถ้าสมมติว่าเงินหายหรืออะไรของผมก็อ๋อก็มันจำไม่ได้อะก็ก็มันก็ทุกข์ได้แค่นี้ <laughs> มันก็ทุกข์แค่ว่าจำไม่ได้เท่านั้นเองประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมก็คือว่า พยายามเห็นให้ได้ว่าไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราเลยสิ่งใดไม่ใช่ตัวเราของเราทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็เชื่อว่านี้ทำให้ลดทุกข์ได้
อืม มั่นใจว่าวันนี้เพื่อนๆได้ฟังข้อคิดดีๆจากเอสนะคะแล้วเป็นประสบการณ์จริงที่เอสกำลังใช้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายแล้วก็ประพฤติได้ไม่ยากแน่นอนนะคะท่านพระอาจารย์ต่อบุญบอกมาว่าสักวันอาตมาเชื่อว่าคุณเอสต้องบวชและเป็นภิกษุที่มีคุณค่า
ครับ สาธุครับสาธุสาธุ
ที่เป็นกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้เอสด้วยนะนะคะเอสค่ะ
ครับผม
แบบที่เราคุยกันหลังไมค์เนาะเผื่อถ้าเผื่อถ้าว่าพี่พี่อัปเดตมีที่ลงยังไงเดี๋ยวพี่แจ้งเอสนะ
ได้ครับ ครับ ด้วยความยินดีครับผมขอบคุณพี่เช่นกันที่ชวนผมให้ได้มา สนทนาธรรมในวันที่สำคัญมากๆเพราะว่าวันนี้ทุกท่านน่าจะพอทราบประวัติคือวันที่สาวกของพระพุทธองค์มารวมตัวกันเท่าไหร่นะฮะพันกว่ารูปใช่ไหมครับ
พันสองร้อยห้าสิบรูปโดยไม่ได้นัดหมาย
พันสองร้อยห้าสิบรูปโดยไม่ได้นัดหมายอันนี้เราก็อาจจะมานัดหมายประมาณนึง <laughs> มาคุยเรื่องธรรมะกันในวันที่แบบว่าแล้วผมดีใจมากที่พี่ทักมา